1 2 3ไป สวัสดีกันด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่กับช่องนัทเรซซิ่งนะครับผม เดี๋ยวเราจะลองขี่ไป test กล้องนะทุกคนวันนี้ เดี๋ยววันที่ 29 มีทริปนะทุกคน อันนี้เป็นเสียงแบบที่ ยังไม่ได้ปิด ชิวหน้านะ อาจจะมีลมแรงนิดนึง นิดหน่อยไม่เป็นไรหรอกมั้ง แต่เดี๋ยวผมจะลองแบบเปลี่ยนให้นะเป็นแบบปิดดูนะว่าจะโอเคไหม ผมเอาขาตั้งขึ้นยังวะแป๊บนึง ดูก่อน เสี่ยวยังไม่ได้เอาขาตั้งขึ้นแล้วจะบรรลัยเอานะทุกคน แม่ง เฮ้ยเอาขึ้นแล้วว่ะ พร้อม เติมน้ำมันกันเถอะครับวัยรุ่น เฮ้ยเดี๋ยว เอางี้ดีกว่า ผมขอลองปิดชิวก่อนนะ เราจะทดสอบเสียงนะทุกคน มาครับผมได้ปิดชิวแล้วนะ มาดูกันว่า มันจะ เป็นยังไงนะทุกคนเสียง มันจะออกมาดีหรือไม่ดีนะทุกคน ไป เป็นไงได้ยินเสียงวะ เสียงมันดังกว่าเดิมหรือมัน เบากว่าเดิมก็ไม่รู้นะ เติมน้ำมันกันเถอะวัยรุ่น ก็ไม่ได้ไกลอะไรขนาดนั้นนะใกล้ๆนั่นแหละ โว้ จะถึงละอยู่ขวามือนั่นแหละทุกคน เย้ถึงแล้วครับผม เยโด โอเคนะผมเติมน้ำมันก่อนนะครับทุกคน เอา 95 ครับ ออโต้ลูป4ฝา2 ลิตร ครับผม ไม่ เห็นเขาส่องก้านแล้วก็อยากส่องก้านตามเขานะทุกคน พอดีช่วงนี้ ช็อตนะไม่มีตังค์เท่าไหร่โควิด เอาแค่นี้ไปก่อนกัน ก็พอวิ่งตามเขาได้อยู่ เกียร์เค ไง KFC ดูดอะ น้ำมันจะเติมเลยดีป่าวะเติมเลยดีกว่านะเติมก่อนดีกว่า แต่นะ มันต้องพิงไว้กับพื้นไว้ทุกคน มันถึงจะเติมง่ายๆนะ เฮ้ยเปิดไม่ออกวะ โคตรแน่น ใครหมุนไหมวะ หมุนเองเนี่ยแหละ เติมก่อนเลยนะ คันนี้ เขาเรียกว่าสายเติมนะทุกคน ถ้าติดไหมเนี่ยถ้าติดไหมเนี่ย เฮ้ยรอบเดียวติดว่ะรอบนี้ โอเคไปขี่รถเล่นอีกสักแป๊บนึง ขี่ลมชมวิวหน่อยนะ ปิดชิวแล้วแม่งร้อนว่ะเย็ดเข้ ยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่ว่ะมีกล้อง ไม่รู้ว่ามุมกล้องมันจะเป็นไงทุกคนผมไม่แน่ใจ เสียงดังไหมแม่งเสียงดังไหม เฮ้ยคุณตำรวจใจเย็นนะ เป็นไง ผมรู้สึกว่ามันก็ โอเคนะ เขาเรียกว่า อะไรวะ รันก่อน วันที่29ออกทริปนะ ทดสอบผมว่าเดี๋ยวผมต้องไปปรับสายหมวกละผมว่ามันยังไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่โอเคเดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันแล้วนะทุกคน ไปฮะวนกลับครับผม ใส่ย่อหน่อยดีไหมใส่ย่อหน่อยดีไหม ปังหมอบหน่อยดีกว่าเราอะ เราจะหมอบหน่อยนะทุกคน 1 2 3ไป อันตรายแล้วเด็กๆเด็กๆดูก็อย่าทำตามนะแม่งอันตรายจริง ผู้ใหญ่เขายังไม่ทำกันเลยผมแม่งอะไรก็ไม่รู้ สุดไงสุดในรุ่นไง น่าจะได้สัก70เกือบ80อยู่นะทุกคน77อะไรประมาณนี้ ได้อยู่ โอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรหรอกก็ จะถึงบ้านแล้วนะทุกคน เยี่ย เดี๋ยวเราขี่เข้าบ้านเลยนะ วิบากก็อยากขี่นะแต่ไม่มีตังค์ว่ะทุกคน เออใช่ ไปถึงแล้ว นี่นะฮะคือบ้านของเรา เลี้ยวเลยครับผม ขี่เข้าบ้านเลยเย้ นี่นะที่จอดประจำนะ โอเค ไว้เจอกันนะทุกคน บ๊ายบาย
Models popping bottles.